การศึกษาด้านอโรมาเทอราปี อบรมการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อบรมหลักสูตรสปาตัวและการนวดน้ำมันการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย อบรมการทำผลิตภัณฑ์อโรมาเทอราปีจากสถาบันเอชาน อบรมการทำผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยจากมูลนิธิเกษตรกรรมธรรมชาติ อบรมการทำผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยและการทำน้ำหอมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและบริษัทเพอร์ฟูมเวิลด์จำกัด สอบได้ใบรับรองผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากเคยรับราชการและไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนจึงได้ศึกษาวิชาทางด้านการบริหารเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการทำธุรกิจในด้านการบัญชีและการตลาด อบรมโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อบรมที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรื่องกลยุทธ์การตลาดสินค้าโอท็อป อบรมการใช้คอมพิวเตอร์ในการขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตณกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อบรมการจัดทำบัญชีสำหรับผู้นำชุมชนและเกษตรกรณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีวิทยาเขตปทุมธานี อบรมโครงการออกแบบและสร้างผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อบรมโครงการบ่มเพาะธุรกิจเรื่องน้ำปรุงดอกไม้ไทยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและสสว. อบรมหลักสูตรวิทยากรฝึกอาชีพจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ อบรมเจ้าหน้าที่รายการวิทยุกระจายเสียงจากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย อบรมหลักสูตรการเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา และยังศึกษาด้านเครื่องหอมไทยจากหลายสถาบันและจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต